งามไส้ ราอูล คดีเป็นหางว่าว สำนักข่าวในลาตินอเมริกันหลายแห่งรายงานข้อมูลตรงกันว่า นายราอูล โรชาคันตู นักธุรกิจชาวเม็กซิกัน หนึ่งในเจ้าขององค์กร Miss Universe ถูกตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการ โดยเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางในเม็กซิโกหลายข้อหาเช่น การค้ายาเสพติด การจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงผิดกฎหมาย การลักลอบขนอาวุธ และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางอาชญากรรมอย่างเป็นระบบ อัยการยืนยันกับสื่อมวลชนเม็กซิโกในสัปดาห์นี้ว่า ราอูลกำลังเผชิญข้อหาหลายกระทงที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่ซับซ้อน โดยดำเนินงานมาหลายปี ภายใต้โครงสร้างธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมาย ข้อหาดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ตึงเครียดสำหรับองค์กร Miss Universe ซึ่งราอูลถือหุ้นบางส่วนผ่านโครงสร้างการลงทุนขององค์กร การประกวด Miss Universe เพิ่งตกเป็นประเด็นถกเถียงในช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมา โดยถูกกล่าวหาว่ามีการโกงการตัดสิน ความไม่มั่นคงทางการเงิน การลาออกจากตำแหน่งผู้นำขององค์กรบางคน และถูกวิพากษ์วิจารณ์จากอดีตผู้เข้าร่วมและกรรมการ การประกวด Miss Universe ปีนี้ที่กรุงเทพถูกวิพากษ์วิจารณ์หลังจากที่กรรมการบางคนลาออก โดยกล่าวหาว่ามีการแทรกแซงการคัดเลือกมิสเม็กซิโก ฟาติมาบอส ให้ดำรงตำแหน่ง Miss Universe ปี สองพันยี่สิบห้า ผู้สังเกตการณ์ตั้งข้อสังเกตว่าการตั้งข้อหาล่าสุดนี้อาจเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบองค์กร นักลงทุน การดำเนินงานทางการเงิน และความน่าเชื่อถือในระยะยาว จนถึงปัจจุบันทั้งองค์กร Miss Universe และตัวแทนของราอูลยังไม่ได้ออกแถลงการณ์ต่อสาธารณะอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับข้อหาดังกล่าว